วิทยาศาสตร์นิเทศก็โดยย่อๆก็คือการสื่อสารระหว่างความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์กับประชาชนทั่วไป เพราะเราพบว่าเรื่องวิทยาศาสตร์โดยทั่วไปคนมองว่าซับซ้อน ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องทำไมเหตุการณ์นี้ถึงเกิดขึ้นเช่นแผ่นดินไหวหรือภัยพิบัติต่างๆนะ ทีนี้เนื่องจาก การวิจัยหรือความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยอาศัยเงินทุนของ ของสังคมค่อนข้างเยอะ ก็เลยเป็นหน้าที่อยู่เองที่สถาบันไหนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาควรพยายาม ที่จะสื่อ ความซับซ้อนให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจได้ นั่นคือที่มา ต้องการจะให้เห็นความสำคัญนะฮะก่อน ว่าวิทยาศาสตร์นี่มาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรายังไงเพราะว่าในสังคมทั่วไปไม่ว่า ประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศที่พัฒนาแล้วนี่นะก็ยังจะมี อย่างน้อยคนสองกลุ่มที่จะอยู่ร่วมกันอยู่เสมอก็คือคนที่อยู่บนฐาน ความเชื่อ ได้รับฟังอะไรมาบ้านเรานี่มีเยอะแยะนะที่พอมีอะไรเกิดขึ้นก็มองไปในแง่อภินิหาร ซึ่งก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ขณะเดียวกันก็น่าที่จะเอาความจริงมาพูดกันด้วยว่าสิ่งเหล่านี้ใช่ว่าจะเป็นอภินิหาร แต่เป็นเรื่องที่เข้าใจได้โดยสามัญสำนึกทั่วไป เพราะการประชุมวันนี้ก็ต้องการจะเหมือนกับก่อให้เกิดความตระหนัก ว่าวิทยาศาสตร์อย่าได้อยู่ในที่ซึ่ง ซับซ้อนเกินไปต้องให้คนอื่นเขาเข้าใจได้ด้วยเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยการสนับสนุนก็จะมีปัญหา
เด็กเหล่านี้เนี่ย จะเข้าไปในส่วนไหนของสังคม
เขาก็เข้าไปในเป็นสื่อมวลชนนะฮะแต่จะค่อนข้างชำนาญและมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เป็นฐาน ก็คือการย่อยข่าวนั่นเองนะเพราะวิทยาศาสตร์อย่างที่ผมเรียนตอนต้นก็คือ จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวันมากขึ้น นะเพราะคนพวกนี้ก็จะอยู่ในสังคมที่พวกเราอยู่นั่นแหละแต่จะเป็นผู้สื่อข่าวซึ่งเข้าใจ เรื่องราวทางด้านวิทยาศาสตร์ แล้วก็นำสิ่งที่ตัวเองเข้าใจเนี่ยมาสื่อต่อ มันก็อาจจะมีสองส่วนคือส่วนความเข้าใจกับส่วนที่เกี่ยวกับ production พันการถ่ายภาพบันทึกภาพการอธิบายเนี่ย มันต้องการความรู้พิเศษมันเหมือนกับอีกทางด้าน ทางด้านดนตรีนะฮะคนที่จะทำข่าวเนี่ยก็ต้องเรียนดนตรีด้วยแต่ขณะเดียวกันก็มีความเข้าใจเรื่องการผลิตสื่อ อันนี้ก็ก็คงไม่ต่างกันครับ
ก็คือมองว่ายังในภาคส่วนสังคมเนี่ย กับภาคเอกชนเนี่ยยังมีความต้องการในในในความ
อืม เราเราเชื่อว่าเช่นนั้นเพราะว่ามันก็เห็นแนวโน้มอยู่ชัดเจนว่า ในการปฏิรูปที่กำลังจะทำอยู่ของสภาปฏิรูปเนี่ย ก็ก็หยิบประเด็นเรื่องเรื่องการศึกษาเข้ามาเป็นเรื่องใหญ่ด้วย ว่าทำยังไงในสังคมต้องเปลี่ยนไปแม้แต่การเรียนการสอนณขณะนี้ก็ จะนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่อนข้างมากเพื่อจะให้ คงไม่ใช่เพื่อเพื่อให้เกิดความทันสมัยและเท่นะแต่เพื่อต้องการให้ถึงชุมชนมากขึ้น คนที่อยู่ห่างไกลอยากรู้เรื่องอะไรแหล่งความรู้ ต้องเดินทางด้วยหรือถึงจะรู้ได้เดี๋ยวนี้มันก็อยู่ที่ ที่ที่มือก็เรียกว่าที่ปลายนิ้วมือแค่คุณกดจริงๆๆคุณก็ได้คำตอบแล้วแทนที่เราจะรอ แม้แต่ข้ามวันคนเดี๋ยวนี้ใจร้อนขึ้นอยากรู้ทันที เพราะฉะนั้นไฮเทคจะเข้ามาช่วยประสานกันและในฐานะที่เราเป็น เป็นแหล่งการศึกษาเนี่ยก็มองว่าเป็นหน้าที่ หรือหรือถ้าที่กับราชภัฏโดยตรงก็ ทำไมต้องมามีหอดูดาวที่นี่ซึ่งเริ่มลงมือก่อสร้างแล้ว เอ๊ะทำไมเราต้องไปสนใจอะไรที่อยู่นอกตัวมันมันไม่ใช่เช่นนั้นนะในเชิงจิตวิทยาก็ ก็เป็นความรู้สึกว่าคนที่อยู่ห่างไกลเมืองหลวงเนี่ยไม่ถูกทอดทิ้ง หรือถ้ามองอิงเข้าไปทางด้านมุสลิมนะ เขาบอกอ้าต่อไปจะตัดสินใจว่าตอนนี้พระจันทร์อยู่ในฐานะไหน หรือมันมีสัญญาณเรื่องกำหนดวันต่างๆเนี่ยก็จะได้เข้าถึง หลักฐานชัดเจนขึ้น ถ้ามันมันมีผลทางด้านทั้งทางด้านจิตใจและความเป็นจริง